มีแต่คันใหญ่ๆแถวเนี้ย กลับรถยากมาก จะกลับรถแต่ละทีกลับรถยากมากรอนาน พี่ใหญ่เยอะมาก มีแต่คันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเวลาจะกลับรถทีหนึ่งกลับยากมาก พี่ใหญ่ก็มากลับรถแถวนี้เหมือนกัน ดูที่เวลาเขากลับรถ ต้องใช้พื้นที่เยอะอย่าเข้าใกล้